หินโป่งนะครับ หินโป่งสำหรับใช้ทำหินลับมีดนะครับ หินประดับ อันนี้เป็นเนื้อกลางนะครับ เป็นเนื้อกลางคือไม่ใช่เนื้ออ่อนจัดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เนื้อแข็งจัด ก็เป็นเนื้อที่ มีโคลนพอประมาณนะครับ อันนี้เป็นหินมีตำหนินะครับ มีตำหนิก็คือว่าลายลายสวยนะครับ เห็นไหมครับ ลายสวย แต่เห็นชั้นไหมครับ ชั้นเส้นตรงเนี้ย มันอาจจะแยกก็ได้ ไม่แยกก็ได้ ถ้ามันแยกเราก็ทำเป็นสองก้อนนะครับ อ่า นี่มาให้ดู หัวท้ายนะครับ อ่า ด้านข้างด้านนี้ก็สวยนะครับ ลายจัดก้อนโต นะครับ เนี่ย เท่าที่กะดูนี่ไม่น่าไม่น่าจะหลุดหกโลขึ้นไปนะครับ นี่คือกะคร่าวๆนะครับ อ่า ส่วนด้านนี้เห็นไหมครับ มีเส้นเหมือนเส้นแร่ แต่มันยังไม่แยกนะครับตัวนี้ ยังไม่แยก แต่อาจจะแยกก็ได้ไม่แยกก็ได้ ถ้าปรับใช้งานก็ใช้ไปเลยครับ ส่วนหัวเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เส้นเส้นมาทางนี้ นะครับ ก็ อ่า ส่วนด้านนี้ไม่มีรอยนะครับ อันนี้แช่น้ำไว้นะครับ เนี่ยก็เป็นชั่วโมงละแต่ไม่แยกนะครับตัวนี้ แต่อนาคตนี่อาจจะแยกก็ได้ หรือว่าแตกออกจากกันเราก็สามารถทำเป็นหินก้อนเล็กๆได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน กริดนะครับ ขึ้นลง คร่าวๆนะครับ ค่าประมาณนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ หินโป่ง ลายโตเต